อ้าว สวัสดีครับ อยู่กับผม Mr. OCOC อีกแล้วนะครับ โอเค มาพบกันอีกแล้วในเกม Clash of Clans วันนี้จะพามาชมวอลกันนะครับ โอเค โปรแกรมอัดมันกระตุกไหมเนี่ย โอ้โห วอล อันนี้น้องวินนะครับ น้องวินตี เดี๋ยวพาไปดูรีเพลย์กันเลย ตอนนี้โปรแกรมอัดใช้ Mobizen อัดนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาสอนตั้งค่าในการใช้ใน AS Lava แล้วกัน ฟังไหนวะ อันนี้ผมใช้โทรศัพท์ AS Lava นะครับ นี่ให้ดูจากข้างบนเลย มันอาจจะกระตุกนิดนึง เพราะว่าอันนี้โหลดมาแล้วผมก็ใช้เลยไง มังกรตีสเปซนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ปล่อยฮาวไปรอบ2ตัว โอ้โอ้กระตุกนิดนึง เสียงทีวีรบกวนหน่อยนะฮะ โอเค ผมอยากลองเล่นสายอากาศมากเลยตอนนี้อัพบอลลูนอยู่นะฮะ แล้วคุณอาจจะเห็นผมเล่น โกเลม ขวาน ยักษ์ ขวาน เปก้า อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองเล่นสายอากาศละ จะได้รู้เลยว่าผมเล่นเป็นยังไง เขาไม่แม้น้องวินเขาไม่ปล่อยฮีโร่เลยซ้ำ เขาปล่อยฮีโร่เก็บนะฮะ นี่เขาปล่อยควีนด้านล่าง โอ้โห บอลลูนปล่อยใส่คิงครั้งเดียวตาย คูณ2ให้ดูแล้วกัน อ้าว ควีนโดนกระดูกฆ่า โอ้ เก็บทาฮอไปอันดับสุดท้ายด้วย เย้ ตบมือ ปับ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  แบตผม ชนสาย โอเค ประมาณนี้มาลองเทสดูว่าโปรแกรมอัดมันกระตุกหรือเปล่า ปรับคุยให้เป็นแบบนอนนะ เดี๋ยวมีคนมาตีบ้านชิบหาย โอเค ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็พามาดู วอลกันเฉยๆ ว่า เป็นยังไงกันบ้างนะ อีก10 ชั่วโมงครับวอล เพราะผมตอนนี้ว่างแล้วนะฮะ2ที่ ใครที่เล่นอยู่แล้วอยากเข้าก็ทยอยมาได้นะครับ โอเค ผม Mr. O COC ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเค ที่ผมใช้ไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยโปรเซนเนี่ย ว่า SCR Pro ผมใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็เลยต้องมาใช้ Mobizen บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย Mobizen เหรอ Android แบบผมเนี่ยมัน อาจจะ ใช้ Mobizen อัดไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า Android มันต่ำใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมพาออกไปดูก่อนแล้วกัน ออกจากเกมพาไปดูเลย นี่ครับผมใช้เป็น AS Lava นะครับ นี่ครับ AS Lava เดี๋ยวผมพามาดู Android ผม มาดู Android ที่เข้ามาตรงตั้งค่าแล้วกดตรง แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู โอเค พอเข้ามาตั้งค่านะครับ เราก็เลื่อนออกมาให้สุดเลย นะครับ สกิน เอ้ย โทรศัพท์เนี่ย ดูที่ทัชสกรีนนะ นี่ครับ Android โทรศัพท์ผม 5.1.0 แล้วคนอาจจะคิด เฮ้ย Android จะสูงไปไหน เดี๋ยวผมให้ดู ปึ๊บปึ๊บ
คือตลอดทางเนี่ยพี่ได้ลงผมมาตลอดเลย ผมยังต้องจ่ายตังค์อีกเหรอครับพี่
เดี๋ยวครับดูไปเรื่อยๆนี่ครับ Android 5.1.0
แพ้มิเตอร์
ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เดี๋ยวถ้า มาตก เดี๋ยวผมจะมาสอนคลิปแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวผมจะมา สอนทำแล้วกัน โอเค ผม Mr. OCOC ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม